นี้เป็นไงบ้าง
รองแชมป์ปีนี้เรียกว่าไม่มีอะไรเสียดายไม่มีไม่มีจริงจริงๆไม่มีไม่ได้เสียใจ
อืม อืม
ไม่ไม่มีอะไรเสียดายบนเวทีนี้แล้วครับก็ทำเต็มที่มากๆแล้วกับโชว์ที่โชว์สุดท้ายอ่ะในบนเวทีนี้ครับก็ทำเต็มที่มากเลยไม่เสียดาย
อืม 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 จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่เริ่มต้นเข้ามาประกวด The star คิดไหมว่าตัวเองจะมาไกลถึงขนาดนี้
ครับ ไม่ได้คิดเอาจริงๆตอนแรกตอนที่ส่งสมัครเข้ามาครับมันจะมีให้เขียนว่าเราเรามาเอาอะไรจากรายการนี้
อืม
ผมก็เลยเขียนว่ามาเอาประสบการณ์เพราะมาประสบการณ์จริงๆเพราะไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันเลย
อา อืม อืม
มันตอนนี้มันก็เลยเกินฝันผมมากๆ
อืม
ใช่
ระยะทาง แปดเก้า สัปดาห์ที่อยู่ในบ้านเป็นไงบ้างสำหรับชินจัง ได้อะไรกลับมาบ้าง?
ได้หลายๆเนี่ยตัวโตขึ้นด้วยครับตัวโตความคิดก็โตขึ้นนะฮะ <chuckles> หลายๆอย่างความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นมากๆเลยเรื่องความมั่นใจเพิ่มขึ้นทุกอย่างมันก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆ
<chuckles> เออ อื ม อืม เราเริ่มต้นจากเด็กขี้อายเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
เราเริ่มต้นจากเด็กขี้อายเลยเหรอขี้อายเลยเหรอ?
เริ่มจากคนเป็นเด็กขี้อาย
ขี้อายเลยครับตอนแรกอะตอนที่เราจะรู้ว่าจะได้ร้องให้หลายๆคนฟังอะไรเงี้ย
อืม
ไม่กล้าตอนที่ร้องเพลง
อืม
Good Morning Teacher บนรอบรอบ audition อะตอนนั้นคือไม่กล้าเลยไม่กล้า
อะฮะ อืม
ไม่กล้าพูดด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็มั่นใจขึ้นแล้วครับ
อืม อืม วินาทีที่ยืนอยู่บนเวทีกับพี่เจมส์
ครับ
สอง คนตอนดีที่ปอน
สองคนตอนประกาศ
กปอนประกาศ เป็นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างชินจัง?
ความรู้สึก
ถ้าได้ยินชื่อเราหูจะดับไหม อะไรอย่างเงี้ยมีโมเมนต์แบบนั้นไหม?
อือฮึ
ตอนตอนแรกที่ยืนข้างๆเวทีก่อนก่อนเดินเข้ามาผมรู้สึกว่ามันจริงๆแล้วมันเหมือนช่วงเวลาปกติเลยเนาะมันมันเหมือนไม่เห็นไม่เห็นจะมีเหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่ว่าจริงๆเราเดินออกมาปุ๊บยืนกับพี่เจมส์สองคนปุ๊บมันคือช่วงเวลาที่จะตัดสินแล้วว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย
อืม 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 อืม
ผลมันจะเป็นยังไงกับเราทั้งเราเราทั้งสองคนที่จริงๆลึกๆทุกทุกคนมันหวังอยู่แล้วแหละว่าอาจจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เป็นแชมป์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อะฮะ อือฮึ
แต่แต่ที่ยืนเมื่อกี้คือไม่ได้คิดอะไรเลยครับเพราะว่ามันเหมือนไม่เสียดายอะไรแล้วไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าไม่ได้จะจะหูดับถ้าได้จะหูดับอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ
อืม อา อืม อืม
ใช่
ตอนเขาประกาศพี่ ชื่อพี่เจมส์มา เราไปกอดเขาเลยไหม?
กอดเลยเพราะว่าผมเห็นพี่จริงๆเหมือนเราอยู่ในบ้านอะเราจะรู้อยู่แล้วว่าอุ๊ยใครน่าจะได้วะอะไรเงี้ยแล้วผมเองก็เห็นเห็นแล้วว่าพี่เจมส์เขาเป็นคนเก่งมาก
อืม อืม
อืมมันมันก็เลยภูมิใจในตัวเขามากๆเพราะรู้อยู่แล้วว่าอุ๊ยเขาเก่งอะ
อืม อา
ใช่แต่แต่ด้วยตัวผมเองผมเห็นพี่เจมส์เก่งอยู่แล้วผมก็พยายามที่จะไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆให้ให้สู้พี่เจมส์
อืม <chuckles>
ไต่เต้าเลย
ได้
เออ
เหรอ
นั่นแหละนะครับ
ไต่เต้าเลย
ไต่เต้า
แต่
เออ
เลยเหรอ?
อา <chuckles> ไต่เต้าใช่ไหม
เออ
แล้ว
มันเป็นคำที่ดีไหมครับ
อา
อืม
แล้วตอนที่ประกาศผลออกมาค่ะ
ดี <chuckles>
เราได้พูดอะไร
เออ
อืม
กับพี่เจมส์ไหมคะตอนนั้น?
เออ
บอกว่าผมบอกว่ากอดพี่เจมส์แล้วก็บอกว่าเจมส์แม่งโคตรเก่งเลยผมบอกแล้วว่าพี่แม่
อ
อา
งโคตรืเก่งเลย
ม
อืม
พี่ทำได้ดีใจด้วยนะสิบปีหวังแล้วนะครับ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่เพราะเราจะพูดด้วยกันตลอดตอนที่กลับบ้านไปอะไรเงี้ยเราจะเป็นเป็นคนที่พูดด้วยกันตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราจะถามกันตลอดว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้ไม่อย่างวันนี้เราก็บอกว่าแค่ทำเต็มที่ในส่วนของตัวเองนะไม่ต้องเพราะว่าไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าแข่งกันอยู่แล้ว
อืม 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 กดดันไหมจริง ๆ การ การ การโชว์เมื่อกี้บนเวที
บอกว่าจะบอกว่าตอนตอนรอบที่ซ้อมรู้สึกว่า ขอขออนุญาตนะครับ
อา
ชิบหายแล้วเพราะว่าจริงๆเพราะว่าตอนซ้อมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วด้วยด้วยความที่มันไม่ไม่ได้มีคนให้เราพูดด้วย
<chuckles> เออ เออ เออ
ให้เราเล่าเรื่องให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยรู้สึกว่า ตอนจริงจะทำได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่อืมครับมันมันแต่ว่าเมื่อกี้ที่ทำไปมันก็ดีมาก <chuckles> รู้สึกรู้สึกตัวเองว่าตัวเองรู้สึกว่าดีกับตัวเองแล้ว
อืม อืม เออ ได้ปลดล็อกตัวเองไหมเจมส์ การ การโชว์เมื่อกี้ครั้งสุดท้ายบนเวที
ใช่ครับทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นผมตบตูดตัวเองบนเวที The Star นะ
<laughs>
เมื่อกี้ปลดล็อกมากๆแล้วครับ <chuckles>
อือฮึ อืมวินาทีอวาง
อืมวางอืม
เอ่อ แพลน ต่อจากนี้ครับสำหรับ
ยังไว้ยังไง
ชินจังเป็นไงครับ?
plan ต่อจากนี้เมื่อกี้แอบได้ยินแอบได้ยินพี่ๆผู้ใหญ่เขาพูดว่ามีเพลงแน่นอนชินจังอะไร
บ้าง?
อ
อย่างงี้ก็เลย
อ๋อ
า
แอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาวางแผนให้เราแล้วนะ
อา
เออหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
อืมอืม
<chuckles> พูดดังๆให้ทุกเผื่อเขาได้ยินอา
อืมอืม อืม
ใช่ก็หวังว่าน่าจะได้ทำอะไรตามที่ตัวเองชอบจริงๆก็ยังไงถ้ามีอะไรก็เห็นผมที่ไหนก็ฝากกดเข้าไปดูหน่อยได้นะครับ
อืมอืม อะฮะ
<chuckles>
อา จะ จะกดดันไปกับเส้นทางสายอาชีพจริง ๆ แล้วต่อไปนี้ไม่ใช่เด็กประกวดแล้วเป็นของจริงแล้วที่ต้องเดินบนเส้น
ของจริงแล้ว ของจริงแล้ว
อืม
ทางนี้
นึกคิดไม่ออกว่ามันน่าจะเป็นยังไง
อื
อืม
ไม่รู้ว่าไม่รู้จริงๆว่ามันน่าจะเป็นยังไง
ม
อืม
ก็เลยแค่รู้สึกว่าเนี่ยผมแค่พร้อมรับกับมัน
อืม
พรุ่งนี้ผมก็จะพร้อมรับกับมันแล้วพรุ่งนี้ก็ไปไปงานนั่นแหละแต่ว่าจะพร้อมรับกับทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามา
อา อา
จะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดครับ <chuckles>
อะ
จริง ๆ มีอะไรที่อยากจะทำไหมคะ
อา
ใน
มีอะไรที่
ในวงการ
วงการ?
อยากจะทำที่สุดผมจริงๆอะใจจริงๆตั้งแต่มาผมอยากจะเป็นนักร้องครับผมแค่อยากจะไปร้องเพลงตามตามตามร้านตามร้านกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนมีเพลงของตัวเองบ้างให้ทุกคนร้องตามได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองตอนที่ตอนที่คิดตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็อยากจะลองทำทุกอย่างนะครับมีอะไรเข้ามาก็จะพยายามทำทุกอย่างนะครับ
อืม อะฮะ เออ เออ อืมอืม อืม อา
นี่คืออ้อน <chuckles>
อา
อ้อนพี่ๆครับ
อา อะ พูดถึงแฟนคลับของเราที่ ที่เชียร์เรามาให้กำลังใจเรามาตลอดไงบ้าง
<chuckles>
สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
ครับผม
อา
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงโหวตกำลังใจทุกๆอย่างเลยตั้งแต่วันแรกเลยผมไม่คิดว่ามันจะมีคนที่เขา
อืม
support ผมจริงๆเขารักผมจริงๆจากที่ผมเป็นแบบเนี้ยอะไรก็ไม่รู้แบบเนี้ยอืมแล้วก็เขาก็รักผมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จริงๆก็อยากจะขอบคุณครับทุกแรงเชียร์ทุกแรงโหวตที่ผ่านๆมาผมจะทำในอนาคตผมจะไม่ทำให้ทุกทุกอย่างเนี้ยมันเสียเปล่าครับ
อื
<chuckles>
มขอบคุณครับ
อะโอเค ขอบคุณชินจังลูก
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ชินจัง อินเสิร์ต แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ
ไม่เป็นไร อินเสิร์ตก่อนก็ได้
เดินหน้านะ
คือดารามากเลย
เออ
ต้องให้ชิน ต้องให้ชิน
เห็นแล้วเธอ
เออ ต้องให้ชิน
เริ่มต้นทำ เริ่มต้นคำว่าดาราท่านหนึ่งแล้วเนี่ย